สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ยาย่าอีกแล้วนะคะ วันนี้ ส่งตรงสิ่งดีๆจากอังกฤษเช่นเคยนะคะ วันนี้อากาศดีมากนะคะ เดี๋ยวขอชง โกโก้ก่อนนะ วันนี้นะคะมีทางลัดทางลอดมาให้เรานะคะมีทางลัดทางลอดมาให้เราได้ใช้กัน ตื่นเต้นมาก <laughs> ตื่นเต้นมากวันนี้อากาศ ที่ประเทศอังกฤษ 31 องศานะคะ นานทีปีหนจะได้มีพี่ยาย่าโคตรสุขใจ <laughs> มีความสุขมากนะคะ ที่ได้เจออากาศแบบนี้นะคะ คิดถึงเมืองไทยเลย ตอนนี้เมืองไทยก็น่าจะ 4 ทุ่มกว่านะคะ เดี๋ยวขออนุญาตชงโกโก้ก่อนนะคะ ตอนนี้โกโก้มัน ตอนนี้อากาศมันร้อนเราก็ต้องชงโกโก้ ด้วย ผสมน้ำแข็งผสมไอซ์นะคะ ขอชงโกโก้ก่อนนะคะ กลิ่นหอมมากนะคะ ถ้าเราอยากน้ำหนักลดลงนะคะ ดื่มตอนเย็น นะคะ แทนอาหารมื้อเย็นได้ยิ่งดีนะคะ ลดไวมากนี่จ้า กลิ่นหอมมากนะคะ โกโก้ SM สมส่วน ดื่มแล้วผิวพรรณดี สุขภาพดีแข็งแรงนะคะ ดีกว่าที่เราไปกินไปดื่มอะไรที่มันหวานๆนะคะ พี่ยาย่าก็จะชงนี้นะ วันนี้นะคะ มีคีย์แพงมาฝากเลยนะคะ ทางลัดทางลอดในการใช้กฎจักรวาลใช้อย่างไรให้ได้ผลนะคะ เดี๋ยวพี่ยาย่าชง SM โกโก้ก่อนนะคะ นี่ค่ะร้อนๆอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวชงใส่ นี่ น้ำแข็งผสมนมนิดนึงนะคะ มันจะอร่อยมากนี่ เห็นไหม ชอบเลยนะคะ แต่ต้องรอให้อากาศแบบนี้ <laughs> ถ้าอากาศ มันเย็นหรืออากาศมันหนาวเงี้ยพี่ยาย่าก็จะชงกับน้ำร้อนดื่ม แต่ถ้าอากาศร้อนๆแบบที่เมืองไทยแบบนี้นะคะ เราก็ จะชงใส่น้ำแข็งแบบนี้นะคะ <laughs> นี่เหมือนกับอยู่เมืองไทยเลยนะคะเนี่ย วันนี้นะคะพี่ยาย่าจะมาให้คีแพงนะคะ ให้คีแพงใครเจอคลิปนี้โคตรของโคตรโชคดีค่ะ อร่อยมาก สวัสดีค่ะน้องพิมพ์คิดถึงนะ หอมมาก ลองทำดูนะคะ ใครที่อยู่เมืองนอกนะคะ อยากกินอยากดื่มอยากใช้อะไร ก็ inbox พี่ยาย่ามาเดี๋ยวจัดให้นะคะ วันนี้นะคะ ถ้าเราใช้ทางลัดทางลอด เราจะใช้อย่างไรให้มันได้ผล เราจะเห็นว่านะคะกฎแรงดึงดูดมีแต่เศรษฐีส่วนมาก 10% ของโลกเมื่อก่อนนะคะ ที่เขาใช้กัน แต่ตอนนี้เราโคตรโชคดีมากๆค่ะ เพราะว่าเราสามารถ รู้ถึงกฎแรงดึงดูด พวกเราทุกคนที่รู้กฎแรงดึงดูดตอนนี้ เป็นคนที่โคตรของโคตรโชคดีมากนะคะ เพราะว่า เราสามารถเอามันมาใช้ดึงดูดเงิน ดึงดูดสิ่งที่เราต้องการสิ่งที่เราปรารถนาได้ มันมีแค่2วิธีจินตนาการแบบง่ายๆค่ะ พี่ยาย่าจะเอามาขยี้แล้วก็เอามาให้เราได้รู้ว่าเฮ้ยทำแบบนี้มันดึงดูดได้จริงค่ะนะคะ วิธีจินตนาการแบบที่1เลยนะคะ แบบที่1จินตนาการที่มันเกิดขึ้นมาก่อนนะคะ แบบที่1คือ เข้าเรื่องเลยนะ เพราะว่า <laughs> แบบที่1จินตนาการที่มันเกิดขึ้นมาก่อน พี่ยาย่าขอยกตัวอย่างเลยนะคะ อย่างเช่นโทรศัพท์ คอมพิวเตอร์ หลอดไฟ โน้ตบุ๊กนะคะ เราหรือว่าจะเป็นเตียงเป็นเก้าอี้นะคะ นี่คือเราเห็นมันมาก่อน เราเห็นมันค่ะ แต่ แบบที่สองนะคะ จินตนาการแบบที่สอง จินตนาการที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลย และเศรษฐีส่วนใหญ่ใช้จินตนาการนี้บวกกับจินตนาการที่หนึ่งค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ ส่วนมากเศรษฐีจะใช้จินตนาการแบบที่สองนะคะ ก็คือไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ให้เห็นภาพกันชัดๆเลย พี่ยาย่าจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆเลยนะคะ ให้เราย้อนไป ประมาณ 200 ปีเอา1 ถึง 200 ปีก่อนนะคะ ถ้าเราไปถามคนยุคนั้นว่าเฮ้ยรู้จักโน้ตบุ๊กไหมเฮ้ยคุณรู้จักโทรศัพท์มือถือไหมคนสมัยนั้นเขาจะตอบว่าเฮ้อ เขาจะส่ายหน้าเลยไม่รู้จักมันคืออะไรเขาจะถามเรากลับว่ามันคืออะไรวะโทรศัพท์มันคืออะไรไม่เคยเห็นเขาจะบอกเราตอบกลับมาอย่างนี้ทันทีเลยว่าไม่เคยเห็นมาก่อน เพราะสมัยนั้นมันยังไม่เคยเกิดขึ้นในจินตนาการขี่แพงนะเนี่ยต้องดอกจันหนักๆเลยนะคะทุกคนค่ะเวลาที่เราจะเอาไปใช้ต้องดอกจันหนักๆเวลาที่เราจะเอาไปใช้อันนี้ อย่างตอนนี้นะคะ Facebook YouTube ที่เรากำลังเล่นอยู่หรือว่าโทรศัพท์หลอดไฟที่คุณใช้อยู่ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะถูกสร้างจากจินตนาการแบบที่สองทั้งนั้นเลยค่ะมันไม่ได้เกิดขึ้นมาในโลกนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นมาก่อนนะคะบนโลกนี้แต่มันปรากฏในความคิดในสมองของมนุษย์มาก่อน เจ้าของ YouTube เจ้าของ Facebook มาร์ค ซักเกอร์เบิร์กนะคะเจ้าของ Facebook ทำไมเขาถึงร่ำรวยมั่งคั่ง ดูดเงินได้ง่ายๆเพราะเขารู้เคล็ดลับนี้ค่ะ คำถามให้กับพวกเราที่ฟังอยู่ตอนนี้นะคะว่า เราได้สร้างจินตนาการให้กับตัวเองหรือยังนะคะอีก 3-5 ปีข้างหน้าชีวิตของเราจะเป็นแบบไหน เราเคยถามตัวเองเคยจินตนาการไหมว่าชีวิตของเราจะเป็นแบบไหนนะคะเราต้องดอกจันหนักๆเลยนะคะ อย่างเช่น พี่ยายกตัวอย่างนะคะอย่างเช่น คุณจินตนาการว่าเฮ้ยอีก3ปี ฉันจะมีเงินเพิ่มพูนในบัญชีธนาคารของฉัน100ล้านบาทนะคะ นี่คือจินตนาการไปก่อนมันเป็นจินตนาการแบบวิธีที่2ค่ะอันนี้ นะคะครูสิตาทำแบบนี้เมื่อ3ปีก่อน นะคะ ครูสิตาทำแบบนี้เมื่อ3ปีก่อนครูสิตาใช้ครูสิตามีเงินนะคะมีเงิน20บาท มีหนี้เยอะมาก10ล้านครูสิตาใช้ตรงนี้แต่ครูสิตาใช้ข้อที่1ด้วย เพราะว่าตอนนั้นครูสิตาอยู่ห้องเช่าค่ะทุกคนคะ พี่ยาย่าจะยกตัวอย่างให้เราเห็นชัดเจนภาพชัดเจนเลยนะคะ ครูสิตาอยู่ในห้องเช่ามีเงินติดตัวแค่20บาท มีหนี้เยอะมาก10ล้านทุกคนคะแต่ครูสิตา ตอนแรกก็เหมือนเราเนี่ยนะคะรู้สึกเจ็บปวดรู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้อแท้จนแทบจะฆ่าตัวตายแต่ครูสิตามาเจอกฎแรงดึงดูด เปลี่ยนตัวเองทันทีโดยการที่มีความรู้สึกมีความสุข ที่ในสิ่งที่ครูสิตามีอยู่ในห้องเช่าครูสิตาก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันอยู่ในบ้านของตัวเองนะคะ ครูสิตานะคะให้คุณค่าในทุกสิ่งทุกอย่างที่ครูสิตามีในห้องนั้นครูสิตาให้คุณค่าให้ความซาบซึ้งในสิ่งที่ครูสิตามีตอนนั้นในห้องเช่าแม้แต่กระมังข้าวหมา แมวครูสิตาไม่เลี้ยงหมาครูสิตาก็มีกระมังข้าวแมวครูสิตาก็ขอบคุณอย่างลึกซึ้งขอบคุณแมวขอบคุณ ผ้าม่านขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างขอบคุณห้องเช่าที่อยู่ตรงนั้น ทำไมครูสิตาถึงมีทุกวันนี้ก็เพราะว่าครูสิตาซาบซึ้งในสิ่งที่ครูสิตามีนะคะครูสิตารู้เคล็ดลับนี้นะคะครูสิตาซาบซึ้งจนหัวใจครูสิตาพองโตจนครูสิตามีจิตที่เหลือเฟือครูสิตามีจิตที่อุดมสมบูรณ์เหลือเฟือและครูสิตาก็มาใช้เทคนิคข้อที่2ครูสิตาจินตนาการว่าตัวเองอ่ะตอนนี้อยู่ในห้องเช่าแต่อยู่ในคฤหาสน์ ครูสิตาจินตนาการ ในห้องเช่าที่ครูสิตาอยู่ปัจจุบันนี้เป็นคฤหาสน์นะคะ ครูสิตานะคะถ้าครูสิตาคิดว่ากฎแรงดึงดูดมันเพ้อเจ้อครูสิตาจะไม่มีวันนี้เลยถ้าครูสิตาคิดว่ากฎแรงดึงดูดมันเพ้อเจ้อนะคะครูสิตาคุณจะไม่เห็นครูสิตาในวันนี้ครูสิตาจำลองว่าเฮ้ยห้องเช่าที่แกอยู่นะเป็นคฤหาสน์นะแล้วก็ เอาเงินปลอมมาดมมาหอมว่านี่เงินของฉันนี่โปรยแล้วก็รู้สึกนะคะคีย์ของการจินตนาการก็คือรู้สึกแล้วก็อินไปด้วยค่ะรู้สึกแล้วก็อินไปกับสิ่งนั้นด้วยจนกระทั่งครูสิตาเห็นไหม3 ปีที่แล้วที่ครูสิตาทำพอมา3 ปีตอนนี้ครูสิตาอยู่ในคฤหาสน์หลังนั้น ถ้าครูสิตานะคะถ้าครูสิตาไม่รู้กฎแรงดึงดูดครูสิตาจะไม่มีวันนี้และถ้าครูสิตาเหมือนกับเราในตอนนั้นที่รู้สึกว่าเฮ้ย กฎแรงดึงดูดมันเพ้อเจ้อเว้ย ครูสิตาจะไม่มีวันนี้เลยถ้าใครกำลังคิดอยู่ว่ากฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลมันคือสิ่งที่เพ้อเจ้อคุณคิดใหม่เลยค่ะถ้าใครกำลังคิดอยู่เงินไม่มีนะหรือว่า คุณไม่ยอมเปลี่ยนให้มาคิดบวก ถึงแม้อยู่ห้องเช่าแต่เราครูสิตาทำไมถึงรู้สึกจิตเหลือเฟือจิตอุดมสมบูรณ์ รู้สึกว่าจิตอิ่มเต็มจิตพองโตเพราะว่าครูสิตา ใช้ความคิดบวกด้วยคิดบวกด้วยนะคะถ้าคุณอยู่ห้องเช่าแล้วคุณไม่คิดบวกคุณคิดลบคุณก็ไม่สามารถใช้จินตนาการแบบที่สองได้เพราะมันจะไม่ได้ผลถ้าคุณไม่ นะคะไม่คิดบวกในสิ่งที่คุณมีคือไม่ใส่ให้หัวใจของเราจิตของเรามันจะต้องอิ่มเต็มมันจะต้องเหลือเฟือจิตของเรามันจะต้องพองโตถ้าจิตขาดแคลนแบบคนทั่วๆไปมันดึงดูดไม่ได้ค่ะนั่นจึงเป็นสาเหตุว่าทำไมบางคนดึงดูดได้บางคนดึงดูดไม่ได้ นะคะสิ่งที่คุณทักแล้วนะคะพอคุณรู้สึกว่าจิตคุณอิ่มเต็มเหลือเฟือแล้วให้คุณจินตนาการแบบที่สองคุณจินตนาการแบบที่สองแล้วคุณจะได้ ในสิ่งที่คุณปรารถนาที่จริงแล้วทุกคนรู้ไหมคะว่า การที่เราเกิดมาจากท้องแม่เรา ตอนแรกเรามีอะไรไหม เรามีเสื้อผ้ามีกางเกงในใส่มาพร้อมกับตอนที่เราเกิดไหม ถามทุกคนดูนะคะ เราเกิดมาจากท้องแม่เรา เราไม่ได้ใส่อะไรเลยเราไม่มีอะไรเลยเราไม่มีอะไรเลยค่ะทุกคนค่ะ นั่นคือนะคะตอนนี้ ถ้าตอนนี้เรามีทุกสิ่งทุกอย่าง แสดงว่านั่นคือต้นทุนที่มีค่าที่สุดค่ะมันเป็นต้นทุนที่มีค่าที่สุดของเราค่ะทุกคนค่ะ เรามีร่างกายเรามีแขนเรามีใบหน้าที่น่ารักแบบนี้นะคะเรามีหน้าตาที่สวยสดแบบนี้ซึ่งมันประมูลค่าไม่ได้เลยมันแพงมากประมูลค่าไม่ได้เฮ้ยมันโคตรคุ้มเลยมันโคตรคุ้มเลยใช่ไหมคะมันสุดยอดมากเลยไหมที่เราอ่ะ เกิดมาจากท้องแม่เราไม่มีอะไรเลยกางเกงในก็ไม่มีใส่ออกมาตัวออกมาเฉพาะร่างกายแต่เรามีต้นทุน นะคะเรามีต้นทุนมันสุดยอดมากนะคะ เรายังได้ต้นทุนมาอีกเฮ้ยตอนนี้คุณมีกางเกงในใส่ไหมคุณมีเสื้อผ้าใส่ไหม คุณมีบ้านอยู่คุณมีห้องหลับนอนอยู่คุณมีเครื่องอำนวยความสะดวกทุกสิ่งทุกอย่าง และคุณมีครอบครัวของคุณเฮ้ยมันมากนะมันยิ่งกว่าคุ้มอีกตอนนี้ตอนที่เราเกิดมาคิดดูนะคะว่าเราไม่มีอะไรเลยที่พี่ยาย่าพูดมานี้ก็คือจินตนาการแบบที่หนึ่งค่ะทุกคนค่ะแต่ให้เราคิดแบบ ทางบวก นะคะให้เราคิด ในด้านบวกไม่ใช่ไปคิดลบอันนี้คือจินตนาการแบบที่หนึ่ง นะคะเกิดจากท้องพ่อท้องแม่เรามาเฮ้ยถ้าเราไม่รู้เราจะทำไงให้เราคิดแบบนี้เราไม่มีอะไรเลยนะคะเกิดมาล่อนจ้อนนะคะตอนนี้เรา มีแขนขาเรามีคุณค่าเรามีทรัพยากรที่ประมูลค่าไม่ได้และเรายังมีต้นทุนเพิ่มมากี่เอ้ยมีบ้านมีรถมีเสื้อผ้าใส่กางเกงในใส่ แต่ก่อนนะถ้าเราไม่มีอะไรเลยพอตอนนี้เรามีเรารู้สึกว่าเราเหลือเฟือหรือยังคะเรารู้สึกว่าเฮ้ยแม่งโคตรคุ้มเลยอ่ะเกิดมากูโคตรเหลือเฟือหรือยังคะถ้าเรารู้สึกว่าจิตเราอุดมสมบูรณ์เหลือเฟือให้เราจินตนาการแบบที่สองต่อได้เลยค่ะก่อนที่เราจะ ใช้ทางลัด เราต้องคิดแบบนี้ก่อนค่ะทุกคนค่ะต้องคิดแบบนี้ก่อนนะคะ <laughs> ขออนุญาตกินโกโก้แป๊บหนึ่ง สิ่งที่ ก่อนที่เราจะจินตนาการแบบที่สองนะคะ ที่ KunYa ออกมา เล่าให้ทุกคนฟังออกมา ให้เรารู้ว่าเฮ้ยที่ครูสิตาใช้มันเป็นลักษณะนี้นะคะ ในก่อนที่เราจะใช้ทางลัดทางลอดกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดได้นะคะเราต้องคิดแบบนี้ก่อนในหัวของเราเราต้องคิดแบบนี้ก่อนสิ่งที่เรามีนะคะเพื่อทำให้จิตของเราพองโตเพื่อทำให้จิตของเรามันเหลือเฟืออุดมสมบูรณ์ ทีนี้ให้เราไปใช้จินตนาการแบบที่สอง ที่มันยังไม่เกิดขึ้นกับเราเลย ที่มันยังไม่เกิดขึ้นกับเรานะคะคุณอยากเห็นภาพอนาคตของคุณใน 3-5 ปี นะคะเป็นอย่างไรนะคะให้คุณจินตนาการให้เห็นภาพนั้นชัดๆชัดเจนนะคะให้เห็นภาพนั้นชัดๆชัดเจน นะคะ พี่ยาย่านะคะ เคยเจอมาด้วยตัวเองนะคะขออนุญาตแวะเล่านะคะพี่ยาย่าเจอมากับตัวเองเมื่อก่อนนะคะพี่ยาย่ายังไม่รู้จักกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลนะคะยังไม่รู้ตอนนั้นอยู่ที่ขอนแก่นบ้านอยู่ขอนแก่นใช่ไหมคะ และก็ เห็นคนแถวบ้านพี่ยาย่าเห็นคนแถวบ้าน ตอนนั้นขอนแก่นนะคะ จะมีคือเมียฝรั่งเยอะมากนะคะ พี่ยาย่าเห็นคนแถวบ้านเฮ้ย เขาไปอยู่ต่างประเทศเขาได้ผัวฝรั่ง <laughs> เขาได้ผัวฝรั่งเฮ้ยเขาได้ผัวฝรั่งนะคะ และเขาหอบเงินมาสร้างบ้านให้แม่เขาเฮ้ยมีสระว่ายน้ำมีอะไรทุกอย่างอย่างเลิศหรูแล้วก็มีเงินก้อนมาให้แม่แล้วเขาก็ส่งเงินให้แม่เขาใช้ทุกเดือนตอนนั้นนะคะKunYa ยังไม่มีอะไรเลยค่ะ นะคะยังไม่มีอะไรนะคะมีลูกติดมา2 คน ก็คือเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะเลิกกันกับแฟน ขายของชำขายของนะคะส่งลูกเรียนแล้วก็ส่งเงินให้แม่บ้างแต่มันไม่เยอะแต่พอเราเห็นเฮ้ย คนแถวบ้านเขา มาอยู่ต่างประเทศแล้วเขาได้เงินเยอะมากเราเกิดความคิดค่ะ เฮ้ยกูจะเอาแบบนี้เลยกูจะเอาแบบนี้กูจะเอาแฟนใหม่กูจะไม่เอาคนไทยเลยกูจะเอาฝรั่ง กูจะเอาฝรั่งนะคะกูจะเอาผัวฝรั่งเท่านั้นบอกกับตัวเอง และคนไทยมาจีบKunYaก็ไม่สนใจเลยบอกกับตัวเองว่ากูจะสร้างบ้านให้แม่กูแบบนี้และกูจะส่งเงินให้แม่กู ทุกเดือนลูกกูจะได้ต้องเรียนโรงเรียนรัฐไม่เรียนโรงเรียนรัฐบาลได้เรียนโรงเรียนเอกชนที่ดีๆนะคะคือพูดไว้นะคะพูดไว้แต่ตอนนั้น KunYaยังไม่มีอะไรนะคะ มีลูกติดแค่2 คนนะคะหาเงินไปวันๆนะคะไม่มีอะไรนะคะก็คือ ชีวิตมันก็ไม่ได้ลำบากแต่มันก็ไม่ได้มีเยอะนะคะก็พอกินตอนนั้นเนาะเราก็คิดแบบนี้แล้ว KunYaก็ไปหารูปนะคะก่อนที่จะไปหารูปมาKunYaไปดูหมอดู กับพี่สาวนะคะสองคนหมอดูบอกว่า พี่ยาย่าจะได้แต่งงานรอบที่สอง และแต่งงานกับฝรั่งที่อยู่ประเทศอังกฤษพี่ยาย่าเฮ้ยมาถูกทางแล้วกูเฮ้ยเนี่ยดีใจมากเลยและโคตรโชคดีที่เจอหมอดูที่พูดดีนะคะแนะนำดีคือไม่มีลบเลยเราก็เอาคำนั้นเลยว่านี่คืออนาคตเนาะเราคิด เราเชื่อสุดใจเลยว่ากูได้แน่นอนกูได้ผัวฝรั่งแน่นอน พี่ยาย่าก็เลยมานะคะตอนกลางคืนนะพี่ยาย่าก็จะไปดูรูปเฮ้ยประเทศอังกฤษมันมีอะไรเฮ้ยลอนดอนอาย เห็นลอนดอนอายรูปลอนดอนอายเป็นแบบนี้ลอนดอนบีช หอบิ๊กเบนหอบิ๊กเบนเป็นแบบนี้KunYaก็เอามาคิด เฮ้ยสวยว่ะเฮ้ยนะคะพอตอนกลางคืน ฝันเลยค่ะดูจนฝันว่าตัวเองได้ไปนั่งอยู่ลอนดอนอายนะคะหมุนแบบนี้ลอนดอนอายก็เหมือนกับชิงช้าสวรรค์ใหญ่ๆที่บ้านเรานะคะตอนนั้นประเทศอังกฤษอันดับหนึ่งของโลกนะคะพี่มันก็หมุนพี่ยาย่าก็ฝันว่าตัวเองได้ไปอยู่อย่างนั้น ฝันไปเรื่อยๆนะคะไม่กี่วันนะคะไม่ถึงเดือนก็ได้เจอสมุดคู่สร้างคู่สม อันนี้เรื่องจริงเลย <laughs> เรื่องจริงเลยเจอสมุดคู่สร้างคู่สมแล้วเขาเขียนไว้ว่า หาคู่ แล้วมันก็จะเป็น ตอนนั้นมัน Date in Asia ตอนนี้คู่สร้างคู่สมปิดไปแล้วนะคะหาไม่เจอแล้วทุกคนค่ะ เขาจะเขียนไว้ว่า Date in Asia พี่ยายาก็ไปดูแล้วก็ถามลูกว่าเฮ้ย ทำยังไงถึงจะเอารูปใส่คอมพิวเตอร์ได้ตอนนั้นลูก10 ขวบ ลูกบอกว่าแม่ไปถ่ายรูปเลยพี่ยายาก็รีบไปถ่ายรูปนะคะที่ร้านถ่ายรูปแล้วเอารูปมาลูกชายเอาลงให้นะคะ ร้านถ่ายรูปเอาใส่ซีดีมาลูกก็เอาลงให้แล้วเราก็เอาไปใส่สมัครใน Date in Asia นะคะ แล้วพี่ยาย่านะคะมีคนมาชอบเยอะเลยนะมาจากหลายประเทศแต่ไม่เอาคือมองอย่างเดียวว่าต้องเป็นประเทศอังกฤษเพราะว่าหมอดูบอกว่าเป็นประเทศอังกฤษนะคะพี่ยาย่าก็ดูแล้วก็มี นะคะ ก็มีไม่ลงไว้ประมาณ3 เดือนก็มีคนประเทศอังกฤษมาคุยด้วยก็คือสตีฟจนกระทั่งทุกวันนี้สตีฟมาคุยด้วยเหมือนทุกอย่างเป็นคนซื่อสัตย์เป็นคนดีรักครอบครัวรักลูกหลานอย่างนี้นะคะ และสตีฟมาคุยด้วยนะคะคุยด้วยไม่ถึง6เดือนสตีฟนะคะขออนุญาตมาเจอที่บ้านมาหาพี่ยาย่าที่พี่ยาย่าอยู่นะคะที่กรุงเทพแล้วพี่ยาย่าก็พาเขาไปดูบ้านที่จังหวัดขอนแก่นไปดูพี่น้องนะคะเขาชอบนะคะแล้วก็พาเขาไปเที่ยวที่เมืองไทยนะคะ พาไปเที่ยวที่จังหวัดกระบี่นะคะอ่าวนางจำได้เลยนะคะและ ส่งพอเขากลับไปเขามาเยี่ยม14วันนะคะพอเขากลับไปเขาประทับใจมากและเขาก็ส่งข้อความมาว่า ขอคืออีก3เดือนให้พี่ยาย่าไปทำ วีซ่านะคะเขาจะมารับพี่ยาย่า แต่งงานที่ประเทศอังกฤษโอ้โหสุดยอดมากกระโดดนะคะลูกกระโดดกอดกัน กระโดดกอดกันเฮ้ยเรารอดแล้วอะไรประมาณนี้สุดยอดมากนะคะนั่นคือ เราเพิ่งมารู้ว่านั่นคือมันเป็นการใช้กฎแรงดึงดูดที่เราไม่รู้ตัวมาก่อนนะคะนี่คือการใช้กฎแรงดึงดูดนะคะโดยที่เราไม่รู้ตัวว่าเราใช้แต่เราไม่ได้คิดลบในตอนนั้นเราเชื่อ ว่าเฮ้ยเชื่อหมอดูแต่โคตรโชคดีที่หมอดูเขาเป็นคนดีนะคะเขาพูดในทางที่ดีจนทำให้เรามีทุกวันนี้และ มันก็เป็นจริงนะคะ พอพี่ยาย่าได้มาอยู่ที่ประเทศอังกฤษนะคะพี่ยาย่าก็หางานเลยนะคะก็ มันก็ยังไม่เจอเราก็รีดผ้านะคะยืนรีดผ้าเฮ้ยฉันต้องมีเงินส่งให้แม่ฉันโอ้ยจัดหนักมากเลยนะคะรีดผ้ายืนรีดผ้า10ชั่วโมงสุดยอดมากคิดถึงตอนนั้นแล้วรู้สึกภูมิใจในตอนนี้รู้สึก ปิติสุขไม่ได้ร้องไห้เสียใจนะรู้สึกว่าปิติสุขมันสุดยอดมากนะคะและเรานะคะสามารถ และเราก็พูดกับตัวเองอีกว่า คือเราไปเรียนทำเล็บเราก็เคยเรียนทำเล็บมาที่เมืองไทยแล้วก็เรียนอีกที่ประเทศอังกฤษแล้วเราก็ไปสมัครในที่ร้านเขารับสมัครและเราก็ไปทำเป็นลูกจ้างเขาก่อนและเราก็คิดเลยว่าเดี๋ยวเจอกูจะต้องเป็นเจ้าของร้านแบบนี้ให้ได้ จนกระทั่งทุกวันนี้มีร้านเล็บเป็นของตัวเองและพี่ยาย่าก็ได้ ส่งเงินสร้างบ้านให้แม่สุดยอด นั่นแหละคือนี่คือการใช้จินตนาการเหมือนกับที่พี่ยาย่าบอกมาตั้งแต่ต้นนะคะก็คือเราได้สร้างบ้านให้แม่แล้วเราก็ได้ส่งเงินให้แม่ใช้ทุกเดือนเยอะมากแล้วแม่ก็มีความสุขนะคะมีความสุขและแม่ก็ได้อยู่บ้านสวยๆมีความสุขกินอุดมสมบูรณ์ก่อนที่แม่จะจากโลกนี้ไปนะคะและลูกชายก็ได้เรียนที่โรงเรียน โรงเรียนเอกชนที่ดีๆนะคะและเราก็เอาลูกเรามาอยู่ด้วยจนกระทั่งทุกวันนี้นะคะครอบครัวเหมือนกับที่เรามองไว้ตอนนั้นเลยนี่คือถ้าเรานะคะไม่เคยคิดที่จะจินตนาการ ว่าชีวิตของเราจะเป็นอย่างไรนะคะเราจะไม่มีวัน เป็นไปได้เราจะไม่ได้อะไรเลยถ้าเราไม่วางเป้าหมายและก็ไม่วางไว้ว่าอีก3ปี เราจะเป็นอย่างไรชีวิตของเรานะคะเพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่ทุกคนที่ฟังอยู่ตรงนี้ คงจะเก็ตและก็ได้ความรู้มากเลยนะคะว่าการจินตนาการมันก็แบบนี้ถ้าคุณ อยากใช้ทางลัดทางลอดกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดให้ได้ผล คุณต้องถามตัวเองว่า คุณนะคะตัวคุณเองว่าคุณมองเห็นศักยภาพในตัวคุณเองไหมตอนนี้ คุณมองเห็นศักยภาพในตัวเองไหมนะคะคุณต้องถามตัวเองนะคะ และคุณรู้สึกซาบซึ้งในสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณมีในบ้านของคุณทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้คุณมีคุณซาบซึ้งใจไหมนะคะและคุณรู้สึกเหลือเฟือรู้สึกว่าเฮ้ยกูแม่งโคตรรวยเลยไหมนะคะถ้าคุณรู้สึกแบบนี้นะคะ และคุณไปจินตนาการแบบที่มันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนกับคุณไม่ว่าคุณปรารถนาจะได้อะไรสิ่งไหนมันจะเป็นจริงแน่นอนค่ะมันจะเป็นจริงแน่นอนแต่ ก่อนที่คุณจะจินตนาการแบบวิธีที่สองคุณจะต้องทำจิตของคุณให้เหลือเฟือให้อิ่มเต็มให้อุดมสมบูรณ์ให้ไม่ขาดแคลนน่ะ ทำจิตของเราให้มันเหลือเฟือ เหมือนกับที่ครูสิตาทำนะคะจนกระทั่งเรามีครูสิตาทุกวันนี้นั่นก็คือครูสิตาจินตนาการแบบนี้นะคะอยู่ในห้องเช่าและตอนนี้มันก็เกิดขึ้นจริงกับครูสิตาก็คือได้อยู่คฤหาสน์และครูสิตาจินตนาการอะไรครูสิตาก็สามารถเป็นจริงได้เพราะว่าครูสิตาเขาเหลือเฟือเขาออกมาให้จนจักรวาลไม่รู้จะตอบแทนเขากี่ชาติถึงจะหมดนะคะถ้าเราคิดว่าถามตัวเราเองถ้าเราคิดว่าตอนนี้เรามีศักยภาพในตัวเราเองไหม ถ้าเรามีศักยภาพในตัวเองนะเราถามตัวเองแล้วเราตอบตัวเองได้เราก็สามารถที่จะใช้กฎแรงดึงดูดกฎทางลัดทางลอดนี้ให้ได้ผลได้อย่างง่ายดายสบายๆนะคะและคุณต้อง นะคะอีกอย่างนะคุณต้องลงมือทำ คุณต้องลงมือทำงานที่คุณรักด้วยคุณต้องทำงานด้วยนะคะ จินตนาการ แบบที่ไม่เกิดขึ้นมาก่อนแล้ว คุณจะต้องลงมือทำนะคะหมกมุ่นกับมันจดจ่อกับมันโฟกัส กับมันนะคะ เราจะต้องลงมือทำงานด้วยไม่ใช่อยู่บ้านเฉยๆที่ครูย่าได้ผลก็ว่าครูย่าทำงานด้วยนะคะหางานทำหาทุกสิ่งทุกอย่างทำด้วยไม่ใช่อยู่บ้านเฉยๆแล้วจะได้คุณจะต้องทำงานที่คุณรักด้วยนะคะ ใครที่อยากดึงดูดให้ได้ผลใช้ทางลัดลองไปย้อนฟังอีกรอบนะคะคุณจะเก็ตและคุณจะทำได้ สุดยอดและคุณจะรู้ว่าเฮ้ยมันง่ายแต่คุณต้องทำจิตของคุณให้เหลือเฟือนะคะทำจิตของตัวเองให้เหลือเฟืออย่าเป็นคนขาดแคลน อย่าขาดแคลนนะคะจิตเราต้องเหลือเฟืออุดมสมบูรณ์นะคะแล้วทุกคนจะได้สิ่งที่เราปรารถนาแน่นอนนะคะ พี่ยาย่าฟันธงเลยได้แน่นอนค่ะและขอให้ทุกคนนะคะที่ดูคลิปนี้โคตรของโคตรโชคดีหรือมาดูย้อนหลังโคตรของโคตรโชคดีและขอให้ทุกคนสมหวังในสิ่งที่ตัวเองจินตนาการไว้นะคะ ให้เราทุกคนประสบความสำเร็จและเจริญรุ่งเรืองและมั่งคั่งเหลือเฟือกันทุกคนสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนจ้าแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้บ๊ายบาย เดี๋ยวดื่ม SM โกโก้ให้หมดก่อน